ครูดีนี่ใช้เวลานะคะ ยี่สิบแปด วันในการสร้างรายได้ หก หลักจากการทำออนไลน์ แม้ว่าจะไม่เก่งเทคโนโลยี ไม่มีความรู้ด้านการขายออนไลน์มาก่อนค่ะ แม้ว่าเรานะคะจะอายุ ห้าสิบ ปีแล้วก็ตาม วันนี้นะคะ คุณดีนี่จะบอกว่าการที่เรานะคะจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ ห้ามคิดค่ะว่า หนึ่ง เราไม่รู้เรื่องออนไลน์ ไม่มีความรู้ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถเรียนรู้ได้นะคะ ข้อที่สอง เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ ไม่เอาอายุมาเป็นเกณฑ์ ไม่ว่าจะอายุมาก อายุน้อย ทุกคนนะคะ มีแค่หัวใจนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างรายได้ หก หลัก เจ็ด หลัก เอาทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ สามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อเราไม่เอาอายุเข้ามาเกี่ยว ไม่เอาความรู้เข้ามาเกี่ยว เรานะคะ ต้องลงมือทำทันที หลังจากที่เรานะคะ เรียนรู้มาค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อย ถ้าคุณเรียนรู้แล้วคุณไม่ลงมือทำ นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มานะคะ ศูนย์ค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่นะคะ เคยชินกับการศึกษาที่ว่าจะต้องรู้ทุกอย่างจบขบวนการถึงจะลงมือทำค่ะ นี่แหละค่ะ คือเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะคะ หมดแรงไปก่อนที่จะสำเร็จ เพราะมัวแต่เอาเวลาไปเรียนค่ะ ดังคำพูดของครูบาอาจารย์นะคะ ที่บอกว่าอายุน้อยร้อยคอร์ส หรือสำหรับครูดีนี่อายุมากร้อยคอร์สนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่นะคะ เราจะไม่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครค่ะ ให้เวลาให้โอกาสกับตัวเองค่ะ ในการเรียนรู้ลงมือทำและพัฒนาตัวเอง จนเกิดผลลัพธ์ค่ะ เพราะบางคนเข้ามาบางคน สาม เดือน หก เดือนถึงจะเริ่มขายสินค้าได้ชิ้นหนึ่ง แต่ครูเนี่ยมีพื้นฐานในการเป็นนักขายมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นจะเอามาเปรียบเทียบไม่ได้ดูนะคะ ขนาดเป็นนักขายมาก่อน ยังใช้เวลาต้อง ยี่สิบแปด วันค่ะ กว่าจะสร้างรายได้ หก หลักได้ จริงๆแล้วมันมีเทคนิคอีกมากมายนะคะ แต่ไม่สามารถจะพูดได้หมดในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเอาไปนะคะ สี่ ข้อนี้นะคะ ไปลงมือทำกันก่อนเลยค่ะ เพราะอะไรแค่คุณนะคะ ไม่เอาอายุเข้ามาเกี่ยว เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ลงมือทำทันทีนะคะ ที่คุณเรียนรู้นะคะ ข้อที่สี่ก็คือคุณไม่เอาตัวคุณเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ แล้วข้อที่ห้าแถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือลงมือทำมันจนกว่าจะถึงเป้าหมายที่เราปรารถนา เช่นต้องการรายได้ ห้า หลัก หก หลัก คุณทำมันไปค่ะ ปิดหูปิดตาแบบม้าลำปางนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณทำไม่หยุดอย่างไงคุณก็ถึงเส้นชัยแน่นอนค่ะ ด้วยรักจากใจครูดีนี่นะคะ